สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้พน่าจะมารีวิวนะคะวิธีการและขั้นตอนการส่งขายนะคะวิธีการและขั้นตอนการส่งขาย,ง,ยง่ายงง่ายมากเลยนะคะของส่งขายร้านปะนาดไม่ต้องทําใบเดีทั้งสิ้นนะคะไอที่ถามว่ารับซื้อจริงไหมไม่ต้องถามแล้วค่ะนะคะเชยค่ะเขาซื้อขายกันเอาเงินไปใช้กันไม่รู้ถึงไหนกันเลยเนาะ,ะที่บอกว่ารับจริงไหมอ่ะไม่ต้องถามแล้วนะคะเอาวิธีการเลยแล้วกันนะคะ วิธีการนะคะคือให้ทุกคนนะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อน,อ,นอันดับแรกเลยนะคะอันดับแรกนะคะทุกคนนะคะวิธีการส่งขายะคะ่ะถ่ายรูปเหรียญที่ท่านจะขายนะคะลงใต้คลิปที่เป็นน่ารับซื้อนะคะคลิปที่เป็นน่าบอกเป็นน่ารับซื้อนะคะถ่ายรูปเหรียญลงใต้คลิปถ้าเป็นเหรียญตรงกับที่เป็นน่ารับซือ้อเป็นน่าจะให้ลิงก์ไลน์ค่ะทุกคนหลายคนเลยนะคะเขาได้ลิงก์ไลน์แล้วก็เพิ่มเพื่อนในไลน์มานะคะ ถ่ายรูปเหรียญส่งมานะคะได้ลิงก์ไลน์แล้วก็ถ่ายรูปคุยกันในไลนะคะ์ค่ะในไลน์คุยละเอียดได้อย่างเช่นท่านนี้นะคะยกตัวอย่างให้นะคะคุณคุณในไลน์ชื่อภูนะพู U p o o ค่ะชื่อคุณภูนะคะเนี่ยเขาส่งมาขายเนะ,ะเขาก็ส่งไลน์มาให้ปน้นหน้าดูเหรียญแล้วแอดไลน์มาส่งเหรียญไม่ให้ปน้นหน้าดูเปหน้าก็บอกราคาไปแล้วก,ก็ถามเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าในรายการเป็นหน้าไม่ได้ไม่ได้ทำไว้อย่างเหรียญ เนี่ยค่ะส 4, 4 4 0 5 3สีศนย์้าสทงเนี้ยเป็น้รับแต่แต่ในรายการเป็นน้าไม่ได้ทำไว้นะคะปนน้าก็ให้ราคาต่างหากไปเขาก็จัดการทำมาอย่างนี้ค่ะน่ารักที่สุดเลยเห็นไหมคะก็ทำรายการมาเลยว่าส่งเหรียญอะไรมาเท่าไหร่เนี่ยค่ะเพราะว่าง่ายต่อคนซื้อและคนขายคนเปะนน้าบอกราคาเลยคนขายเขาก็ตัดสินใจเลยว่าเขาจะขายไม่ในราคาที่ป็นน้าให้ไปถ้าเขาไม่พอใจก็ไม่ขายก็ผ่านไปก็ไม่มีอะไรใช่ไหมคะถ้าคนที่พอใจจะขาย ก็คือรู้ราคาแล้วก็รับได้ในราคาที่พน,นั้นให้เขาก็ขายเนี่ยค่ะแล้วก็ทํารายการมาพราะรู้ราคาแล้วเนาะว่ารับอะไรบ้างน่ารักที่สุดเลยเห็นไหมคะลายมือก็สวยสวยเนี่ยเขียนมาเลยนะคะห้าบาทสี่หกหนึ่งเหรียญอ่าพนัานอันนี้ประกาแดงนี่พนักพนัจดเห็นไหมคะก็ทํารายการใบนี้มาพนักก็ลงลงเงินเงินข้างหลังแล้วก็มาเช็คเหรียญดูว่าครบไหมแล้วก็ลงราคาให้นะคะสิบบาทสองสีหนึ่งเหรียญสิบบาทอ่าห้าบาทสองห้าสองห้าสองเหรียญ เหรียญละเรียบรับเหรียญละ30บาทใช่ไหมคะสองเหรียญก็60 10บ,บาทสองสีครุฑนะคะก็100บาท5บาทก็350 3 4เหรียญละ25บาท9เหรียญเนี่ยคะ่ะ225 4 1เหรียญละ80บาท2เหรียญก็160 4 2เหรียญละ20บาท6เหรียญก็120เนี่ยคะ่ะง่ายมากเลยง่ายง่ายในการทำงานทั้ง2ฝ่ายทั้งท่านด้วยแล้วก็พีหน้าด้วยนะคะทุกคนเนี่ยคะ่ะ ถ้าเราทําอะไรให้มันสะดวกให้มันง่ายมันก็ง่ายเนาะทุกคนเนาะเนี่ยอย่างเนี้ค่ะนะคะสะดวกกันทั้งสองฝ่ายคุณก็ตัดสินใจได้ว่าจะซื้อจะขายหรือไม่นะคะคะทุกคนนะคะที่ที่พนักบ,บอกราคาไปเพื่อที่จะให้ท่านตัดสินใจเลยนะคะว่าจะขายหรือไม่นะคะได้ราคาแล้วพอใจจะขายก็ข,ขายมาไม่พอใจก็ผ่านไปใช่ไหมคะง่ายมากไม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องกังวลไม่ต้องเปงง็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น เพระาะปนักาเน้นรับเหรียญพอสอเหรียญหมุนเวียนสตังทอนราคาพนาักาก็จะบอกแจ้งไปเลยเพราะไม่ต้องไม่ใช่เหรียญพิเศษที่จะต้องไปดูว่าพิเศษมากแค่ไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้ดูเพียงพอสอจริงๆคะ่ะดูเพียงพอสอเห็นไหมคะก,ก็เช็คมาเนี่ยก็เช็คปนักาก็จะเช็คตามรายการที่เขาให้มาใช่ไหมคะมีห้าบาทสี่หกอ่ะหนึ่งเหรียญสิบาทครูดอ่ะหนึ่งเหรียญห้าบาทสองห้าสองห้าสองเหรียญ ห้าบาทสี่หนึ่งห้าบาทสามสี่ห้าสิบบาทสิบบาทปีสามสี่สิบบาทปีสี่หนึ่งสิบบาทปีสี่สองสี่สามสามสี่ครุฑหนึ่งบาทครุฑบาทหนึ่งเจ็ดเหรียญสองยูโรเนี่ยค่ะเห็นไหมคะไปแล้วกด็ดูดูรายการครบตามที่เขาเขียนมาไปแล้วก็ใส่จำนวนเงินอย่างเดียวเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ขั้นตอนของเรานะเราทําให้อะไรที่ให้มันง่ายขึ้นมันสะดวกขึ้นมันก็ไม่ได้ลําบากยากเย็นอะไรสําหรับพวกเราเนาะสะดวกทั้งทั้งผู้ซื้อและผู้ขายคนคนที่เขาต้องการขายเขาก็สะดวกเขาก็ตัดสินใจได้เลยว่าอ๋อรับซื้อราคานี้นะพอใจก็ขายไม่พอใจก็ผ่านไปก็ไม่แปลกใช่ไหมก็ดีซะอีกจะได้ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาถามว่ารับไหมเท่าไหร่รับไหมอันนี้รับไหมอันนี้รับไหมใช่ไหมคะปะ้าาจะแจ้งไปเลยว่าฉันรับเหรียญน,นี้นะราคาเท่านี้นะส่วนมากป้านาจะพิมพ์ไว้โดยประมาณแต่ถ้าท่านมีในรายการที่ป้านาพิมพ์รับใช่ไหมคะท่านนอกเหนือจากนั้นท่านจะส่งมาท่านก็ถามต่อได้คะ่ะถามเพิ่มเติม,ตมได้นะคะคะ่ะเหรียญอย่างที่ป้านารับซื้อทุกเหรียญที่ป้านารับป้านาจะแจ้งราคาไว้ชัดเจนมีลูกค้ามาหน้าร้านป้านา เอาเหรียญมาขายใช่ไหมคะปน่าก็ถามว่าดูจากคลิปใช่ไหมดูคลิปใช่ไหมเขาบอกดูดูรู้ใช่ไหมว่าเหรียญในราคาเท่าไหร่ก็บอกรู้อ๋อง่ายเลยค่ะก็เหมือนกับที่ที่คุณภูส่งมาเนี่ยเขารู้แล้วว่าเหรียญในราคาเท่าไรเขาก็นับเหรียญมาเขียนจํานวนมาทําราคามาเสร็จเรียบร้อยป้าน่าเช็คให้ครบแค่นั้นเองเห็นไหมคะผลดีก็คือทั้งปนานแล้วก็ทั้งคนขายสะดวกกันทั้งสองฝ่ายสะดวกกันทั้งคู่ค่ะแต่ เบีย่ยงคนที่เข้ามาหน้าร้านไปนั่นอะ่ะบางเหรียญที่ไม่มีราคาไม่มีรายการที่เป็นหนทำไว้เขาก็จะนํามาแต่เขาก็มาถามเขามาถามบางคนไม่ใช่ว่าถามแล้วจะได้จะขายทุกคนนะคะไม่ใช่ค่ะบางคนถามแล้วก็เอากลับก็มีค่ะเพราะบางคนถามแล้วก็ราคาราคายังไม่ถูกใจราคายังเสียดายของอยู่ของรักเนาะก็เอากลับก็ได้ค่ะนะคะขั้นตอนง่ายมากเลยนะคะยัง อย่างนอกเหนือจากที่ในเหรียญที่ปนักานรับอย่างเช่นเนี่ยค่ะสี่หนึ่งนะฉันรับแปดสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะสี่สองสามสิบบาทไอ้สี่สองสี่สองยี่สิบบาทสามสี่ฉันรับอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทครุตฉันรับอยู่ที่เหรียญละครุตครุตเอ่อหนึ่งเจ็ดนะคะฉันรับอยู่ที่เหรียญละยี่สิบบาทอย่างเงี้ยเนี่ยสองยูโรสองยูโรนี่ดูดีนะผนอยู่กับเหรียญสิบบาทเยอะมาก สองยูโรนี่รับอยู่ที่เหรียญละสี่สิบบาทถ้าไปแลกก็อาจจะได้ห้าสิบอาจจะนะคะอาจจะพะนัไม่รู้เลทหรอกแต่พะนัก็ต้องรับลงลงกันไว้ต่ํากว่าปกติอย่างาเพะนัเคยรับเมื่อก่อนเคยรับห้าสิบาทแต่ปรากฏว่าพระนั้นไปแลกนะคะได้สี่สิบบาทค่ะเลยจากนั้นมาพะนัก็เลยต้องมารับสี่สิบาทตลอดจะเลทเท่าไหร่ก็ไม่รู้พระนัก็รับอยู่ที่สี่สิบาทนะคะเลทสองยูโรเนี่ย เช็คงี้ง่ายมากเลยนะคะสะดวกทั้งสองฝ่ายสะดวกทั้งคนซื้อคนรับบอกราคาชัดเจนค่ะจะไม่ต้องไม่ต้องไปดูอะไรให้ยาวยืดให้เสียเวลาเนาะเพราะเพราะว่านั่นเราทำคลิปอะ่ะเพราะต้องการรับซื้อเหรียญจริงๆทำคลิปซื้อเหรียญจริงๆไม่ได้ทำเพื่อที่จะเอายอดไลค์ยอดวิวไม่ใช่ ะะไ,มไม่ใช่ป็นนาถ้าย้อนไลฟ์ยอดวิวต้องไปทำอย่างอื่นเพราะทำคลิปเนี้ยมีแต่คนด่าด่าไม่ด่าหาว่าโกหกหาว่าโกงว่าหาว่าหลอกมั่งอะไรมั่งพูดไปได้เนาะมาว่าเปนา็นน้าดียังไงเนี่ยโอ๊ยปเป็นน้าก็อายุป,ปูนี้แล้วจะไปหลอกได้ไมใช่ไหมคะทาไปก็ทาเพราะมีความสุขจริงๆทําทแล้วมาให้คนดา่าให้มีความทุกข์เป็นน่าลง้งี้ไม่ทำละเนี่ยค่ะห้าบาทปีห้าสามนะคะสองห้าห้าสามอันนี้รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะ ท่านใดมีต้องการขายก็นะคะตามที่พี่นาดบอกเลยขั้นตอนง่ายๆไม่ต้องทำใบเด็ดๆทั้งสิ้นนะคะห้ามโอนตังเด็ดขาด